ใครอะลูกกลัวเปล่ากลัวเหรอ พิวทำอะไรหลานนะคะ หลานกลัว
พี่จิ๋มให้หลานให้หลานลากของเร็วหลานจะลากของแล้ว
วิ่ง อ่ะลากมาลูกมา ลากมา มาลูกมาเร็ว มางี้ขันข้าวมาทางนี้นี่นี่มางี้ลูกมาลากมาดิ ลากมาเออมางี้มางี้ลูก มามามา มางี้
มานี่ดีกว่ามานี่แล้ว
ไปหานวลหานวลเรียกนวลสิ นวลกลับยัง ถามไหมลูก
แล้วตอนนี้รองเท้าใส่
นวลกลับยัง
เพราะว่ามันจะปิดเทอมแล้วไง
นวลเรียกสิลูก
แล้วมันจะปิดเทอมอีกต้องสาม
นวลกลับยังถามสินะ
อะไรอะจะไปไหนอะ
ลากของเข้าของ
ไปไหน
แล้วไปไหนเนี่ย
ออกไปเนี่ย ไอ้หิ้วไปดิหิ้วไปดิเมื่อกี้ขอ
ไป
ขอเลยขอเลยรองเท้าอ่ะ
มันจะขอหิ้วของนั่นน่ะมันลากไปลากมา
ของหิ้วถุง แล้วส่งให้เป้มันนี่น่ะ
ดูหน้าดูหน้า
ดูหน้ามันดิ
อ่ะยิ้มหวานหน่อยดิยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานชูสองนิ้วดิ
พยอ
สงสารหนู ไหนยิ้มหน่อย
มันงงไอ้แพทอยู่
จ้าเอ๋ที่แพทดิ
ไหนแพทอยู่ไหนแพทอยู่ไหนลูก แพ
แล้วไหนเจี๊ยบเจี๊ยบไหนเรียกเจี๊ยบหน่อยเรียกเรียกน่ารักเนาะ
ท เรียกเจี๊ย
เจี๊ยบ
บหน่อยอะหน่อยอะ หน่อยอะหน่อยอะ
หน่อยหน่อยไหนหน่อยหน่อย
หน่อยใกล้ๆเลย
นี่เวลามันเห็นพอผู้หญิงจะจับมันมันก็
มันโยโย
แมวแล้วก็อย่างนี้นะเวลาถ้าผู้หญิงจะแบบว่าโอ้ยน่ารักจังเลยแมว
โยโยโยไหนโย โยอยู่ไหนโย
เออใช่เมื่อกี้
น่ารักเลย
นี่ผู้ชาย
ออมขอกอดไม่เอา
พอผู้ชายกอดกัน
แพทแพท แพ ท
เหรอ
แพทออมอะค่ะออม
ฉัน กอดกัน
เหรอ
ออม
แล้วก็ไป
ขัน
ออม
ไปยืนอย่างเงี้ย
ขวัญหรืออะไรวะ
ไอ้ที
จำได้
ทีอะลูกทีทีที
อะขันไหนวะ
พี่ขวัญผู้ชาย
น้องที
อ๋อไอ้
เขาหวาน
ท
ขวัญ
หวาน
หวานเหรอ
ี
ฉันกอดกัน